ครับ มื้อนี้ผมกับพาพี่น้อง <coughs> นะครับ มาเมืองมาหา นะครับ หลายคนก็บอกว่า นะครับ น้ำในลำน้ำเสียวนี่ขึ้น ครับในเมื่อว่าขึ้นนี่เพิ่นว่า นะครับความ เป็นจริงแล้วที่ผ่านมานะครับ ว่าจะเป็นฝั่งโน้นด้านนี้พี่น้องเอานะครับเป็นโน่นหอ หอโน่นพญาอ่างคำ ครับเพิ่นว่ามีงูเหลือมนี่หลายนะครับ พี่น้องมีหลายตัวอีหลี นะครับก็ฝากไปถึงผู้ที่มานะครับมาหาสับหน่อไม้บอกมาหาเห็ดหากินหายากนะครับ แต่ว่าก็ดี นะครับเพราะว่าย่าพ่อเฒ่าเพิ่น รักสมรักษา นะครับ ลูกหลานมาหาอยากหากินพี่น้องบ่ว่าสิเป็นมาหาเห็ดหาหยังต่างๆ นะครับก็บ่มี อันตรายจักเถื่อดอก นะครับ เพราะว่าระหว่างนะครับ ลำน้ำเสียวกับ นะครับ หนองนี่พี่น้องงูเหลือม นะครับหลายปีมาแล้วที่มีงูเหลือม ครับที่ผมเคย บอกในคลิปว่างูเหลือมนี่ ขึ้นไปเทิงวัดนะครับ เข้าไปในบริเวณวัด นะครับที่เพิ่นจับพระอาจารย์มันจับ จับไปใช้พี่น้องจับแล้วนะครับเอามาปล่อย ไว้ตามธรรมชาติ <coughs> พี่น้องปล่อยกับปล่อยในป่านี่แหละ ก็เพราะฉะนั้น ผมก็ได้ยินพี่น้องว่า ลอยข้ามไปข้ามมานี่ครับตัวใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลี ครับงูเหลือม ทั้งงูเหลือมทั้งงูหลามพี่น้องอ่าตัวใหญ่อีหลี อ่าผมก็เลย อยากมาเมือง บ่ได้ว่าที่มา ไอ้แม่งก็เผอิญว่าบ่บ่บ่ย่านพี่น้องผมก็ย่านคือกัน นะครับ ผมก็ย่านคือกัน นะครับที่มองเห็นอยู่นี่คือโนนหอเจ้าพ่ออังคำ ครับลำน้ำเสียว เอ่อลำน้ำเสียวนี่ กับน้ำนี่ยังตึงอยู่พี่น้องยังตึงอยู่ ยังบ่ทัน ขึ้นเร็ว นะครับ กับภาวนาว่าบ่ให้ขึ้นหลายก็แล้วกันเนาะครับมาพวกนี้พาพี่น้อง ครับย่างหามึง นะครับเพิ่นว่าลอยไปลอยมาอยู่ตัวใหญ่มากพี่น้อง เพิ่นคนก็ว่าประมาณเกือบสามว่าว่าซั่น ครับหมายถึงงูเหลือมพี่น้อง ในความเป็นจริงเรื่องจริงแล้วมีอีหลีครับแถวนี้งูเหลือมหลายตัวใหญ่พี่น้อง เออ ตัวใหญ่ใหญ่สุดนี่ผม นะครับเคยเจอนะครับ ผมเคยเจอเคยเห็นแต่หลายปีแล้วพี่น้อง ผมว่ามันสิทอ <coughs> หันว่าทอ กกขาโคนขานี่ก็บ่ก็ใหญ่โพดบ่พี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้อง เออนะครับใหญ่จะว่าสามารถที่กินคนได้พุ่นล่ะนะครับแต่ว่า นะครับเพิ่นก็สิเลื้อยอยู่ใน ในป่าในถ้ำพี่น้องงูเหลือมพี่น้องหูดีเนาะ ก็บ่อยากพ้อ ครับพี่น้อง อ่า เพิ่นว่าขามมาเรื่อยอยู่ นะครับแต่ว่าก็บ่ได้เห็น ก็มาบ่ได้เห็นจ๋าจ๋าจักเทื่อดอก นะครับเพราะว่าเห็นได้ก็บ่ได้ นะครับบ่ได้ฆ่าบ่ได้ทำลาย นะครับบ่ได้ทำลายอีหยัง เพิ่นนะครับ แม่นพี่น้องมาหาหน่อไม้หน่อหยังกะนะครับ ด้วยความบ่ประมาทพี่น้องนี่พี่น้องเข้าไปในอุ้มจังซี่ ครับเพิ่นคนก็ค้านเข้าไปหาสับหน่อไม้พี่น้องนี่คือเรื่องจริงนะครับ เออค้านเข้าไปหา สับหน่อไม้ เขาก็ว่าประมาทเนาะครับ กะย่านคือกัน นะครับ คนเข้ามาในป่าพี่น้อง <coughs> ครับ ท่านตรวจครับเออ <coughs> ครับ ผมพาพี่น้อง มาเมืองครับตอนนี้ฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้น นะครับอ่าคลิปนี้เป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปใหม่ๆครับ อ่าว่าเป็นคลิปเก่าเอามาลงเด้อครับผม เอาคลิปภาพจริงนะครับ ภาพจริงถ่ายจริง เรื่องจริงนะครับ เออผมบ่ได้ไปดึงคลิปมาจากโน่นจากนี่มาลงบ่ตามซื่อ นะครับ เป็นคลิปจริงเป็นภาพจริง ภาพสดๆบอก เจียกระสดเรื่องเจียกระไทยคลิปพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบ ครับสิบตุลาอ่ะครับอ่า สิบตุลาสองห้าหกสามวันพระนะครับ เออพอดีมา มาวัดนะครับมาวัดมา ทำบุญวันพระมาบุญทำบุญด้วยวัด นะครับก็เลย อยากมาเมืองอยากมาเมืองว่าเอ้ย เพิ่นว่าลอยขามไปขามมานะครับ ลังเถื่อลังหากับว่า เพิ่นคนกับว่าซับลงใหม่อยู่แล้วเลี้ยวไปว่าเป็น อันว่าแม่นล้อรถนะครับพี่น้อง ล้อรถผู้ใดเอาล้อรถมา ยัดไว้ในนี่เงาไม้พะนะมึงอะครับเป็นมึงงูเหลือมพี่น้องผู้เห็นก็เห็นอีหลี นะครับ ผู้เห็นผู้พอก็พออีหลี ครับตัวใหญ่ นะครับผู้ที่ไป หาอยากหากินเด้อนะครับไปซับหน่อไม้มาหยังก็ตามแต่ตามยาพี่น้องเออ เฮาก็บ่ประมาทกันแล้วกัน ครับบ่ประมาท ก็คือว่าล่ะเนาะ คือเพิ่นว่า ตัวตะครับต่างๆนะครับสุนัขหรือว่าหมาเฮาเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยนะพี่น้อง ตามที่เป็นข่าว ครับไปยังกัดเจ้าของ เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเฮาบ่ประมาทนะครับ การไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพิ่นว่า บ่ประมาทบ่ ต้องพยายาม จังได๋พี่น้องอ่า พยายาม ตั้งหลัก ดีๆก็แล้วกันบ่ได้อยู่ไสอยู่เฮียนอยู่ซ่านอยู่ไสก็ตามใจพี่น้อง นี่คือนะครับลำ นะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในป่าครับผมก็บ่กล้าเข้าไปมุนหาคือกันนะพี่น้องคือมาเมือง มันว่าไล่ลอยขามมาเรื่อยนะครับงูเหลือม ครับงูเหลือมใหญ่หลายตัว พี่น้องหลายตัวครับพี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่มาหาเห็ดหาสัตว์ใหม่นะครับระวังนะครับนี่พี่น้องอ่ะ นี่คือ ภาพ นะครับ ภาพสดสด สดต่อครับในวันที่สิบพี่น้อง วันที่สิบ ตุลาสองห้าหกสามวันเสาร์ด้วยซ้ำไปนะครับวัน เป็นวันพระวันพระนะครับพี่น้อง วันพระก็มาทำบุญที่วัด อ่านะครับผมก็สิ เขาว่าเพิ่นมาคือว่าไปเมืองในพนะอยู่สายแล้วบ่ท่านพี่น้องเอ้า อ่านะครับผม ทำช่องทำคลิปก็ต้อง นะครับพี่น้องโอ้ นะครับพี่น้องมาหาเมือง อ่า คนก็ว่าไปหาเมืองงูแท้แม่เป็นว่านะครับ นี่คือภาพจริง ครับภาพจริง ถ่ายจริง นะครับมาจริง นะครับ อ่าว่าเป็นคลิปปัตตะอื่นนะพี่น้องเด้อ ผมนี่ เอาภาพจริงมาลงให้พี่น้องเมือง เรื่องจริงผ่านจอมือถือ ครับน้ำเสียว ครับน้ำ ไปพี่น้อง เป็นว่าน้ำมาปลากินมดพะนะ พอตาน้ำลดตอนนั้นพี่น้องปลานี้พระท่านมดกินปลา นะครับ น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา เนาะครับ เห็นเนาะพี่น้องปองไปบัดนี้ครับ ปรากฏว่า โอ้พี่น้องเอ้ย ผมก็พยายาม ครับส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่ใน ฝั่งน้ำพี่น้อง อยู่ในที่มืดๆนี่ครับพี่น้องมันก็อยู่จังซี่แล้ว ครับนี่ นะครับ บางครั้งมันก็จะอยู่ในเป็นโพนบ่เป็นโพงบ่พี่น้อง ตามที่ผมเคย นะครับ เคยเห็นว่างูที่อยู่ในโพรงในโพนนะครับนี่เป็นโพนขนาดใหญ่พี่น้องแต่ว่า มีหูบ่มีหูมีโพงไม่โพงผมไม่รู้ครับแต่ว่าที่นี่เป็นโพนขนาดใหญ่พี่น้องส่วนมากงูเหลือมจะอยู่ใน ลักษณะพี่น้องลักษณะ ริมน้ำ นะครับริมน้ำ นะครับ โอ้พี่น้องอันนั้นอันนั้นเฮ็ดยังพี่น้อง ไม่รู้เนาะครับ มาไปอยู่ในริมน้ำพี่น้องในที่มันมืด ที่อัพอัพ นะครับที่ ครับเลื่อยไปตาม ฝั่งน้ำกับงูเหลือมนี่สิหา นะครับ กินเหยื่อเนาะครับหาล่าเหยื่อ งูเหลือมนี่ไปซาพี่น้อง ไปแต่ความเชื่องช้าก็จริงแต่ว่า นะครับ งูเหลือมนี่ถ้าหากว่าได้โทษนะครับเออได้รัดได้ อันนั้นเอิ้นว่าเจียวคนเนาะครับรัดคนเจียวคนอันเดียวกัน พี่น้องอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเขาก็บ่ ประมาท นะครับ งูเหลือมนี่ นะครับไปเชื่องช้าแต่ว่ามีพลังมาก นะครับ ถ้าว่าได้รัดได้เจียว นะครับเอ่อ คนเรียกว่าเจียวสัตว์โทษนะครับต่างๆนี่รอดยาก นะครับ แม้แต่วัวแต่ควายนะครับโทษนะครับตัวใหญ่ๆก็ยัง ยังล่ม พี่น้องหูดี นะครับอ่า ผมมาอยู่ในขณะนี้บ่ว่าผมบ่ย่านเด้ นะครับ ผมก็ย่านคือกัน แต่ว่าก็ อ่ะ เฮ็ดจังไดพี่น้องเจ้าของนี่ นะครับทำช่องทำชีพเกี่ยวกับ ข่าวสาระบันเทิง พี่น้องก็ต้องมา กับญาติประเดก็ต้องมาพี่น้องเนี่ยเขาจะอยู่ใน เพิ่นสิอยู่ใน ที่ซุ่มๆจักหน่อยหนึ่งพี่น้องอ๋อ ครับที่ซุ่มๆจักหน่อยหนึ่ง พี่น้องมาเมืองบ่เป็นท้าทายเด้ครับ ผมบ่ได้ท้าทาย นะครับบ่ได้ท้าทายเดี๋ยวว่าโอ้ มาหาท้าทายงูบ่ครับบ่ครับด้วยความเคารพนะครับผมจะเอิ่นว่า พูดว่าด้วยความเคารพ ก็แล้วกันพี่น้องอ่า เสมึง นะครับ ว่า นะครับนี่คือนะครับหนองน้ำเมื่อก่อนนี่ นะครับมีปลา ปลาบัวปลา นะครับหญ้าต่างๆพี่น้อง นี่ครับ หนาตอนนี้ปีกายแล้วก็ปีที่แล้วปีหกสองพี่น้องชาวบ้านคณะกรรมการหลายๆ ครับก็ได้มาพากันมาผลักดันออกไปตามน้ำ ครับเพื่อยังพี่น้อง ปีกายนี่หญ้าในหนอง นี่ก็หนองหินงม ครับมองนี่นี่ นะครับคนเฮานี่ครับคนอย่างผมนี่ครับสามารถย่างนะครับ ย่างเหยียบเดินไปได้เลยนะครับปีที่แล้วปีหกสอง นะครับนี่คือภาพ บรรยากาศกับฝนตกลิ้น นะครับฝนตกลิ้นพี่น้องอ่ะ พี่น้องไปเมือง จักน้อย นะครับ อ่ามีเวลาก็ เมือง นะครับ ภาพเป็นเมืองหาเทีย เห็น นะครับ พอหลายคนก็ว่าลอยขามไปขามมาครับ เนี่ยนะครับเรื่องที่ผมบอกอยู่ ในขณะนี้ นะครับเป็นเรื่องจริง งูเหลือมหลายตัวนะครับ ผู้คนก็ว่า ประมาณบ่ต่ำกว่าสิบตัวตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ เออนะครับผู้คนว่าพี่น้องอ่า แต่ที่เนี่ยก็คือสี่ห้าตัวนี่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวใหญ่ เพราะว่าอย่างครับพี่น้องแล้วคนก็มาปล่อย นะมันก็มาตามธรรมชาติออกแม่แพร่ลูกเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเป็นเรื่องธรรมดาอ่า ว่ามีมีหลายตัวตัวใหญ่พี่น้อง นะครับตัวเกือบสามว่ากันมีโอ้โถโถโถโอ้ พี่น้องผมบ่แน่ใจว่ามันยังครับนี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องเออ นี่ครับเพราะว่าตัวมากนี่งูเหลือมนี่สิอยู่ พี่น้องสิอยู่ริมริม น้ำที่ว่าน้ำป่าน้ำเอิญว่าน้ำแจ้งน้ำปลาขึ้นมานี่ครับ สิอยู่ริมน้ำนะครับ สิเลื่อยไปตามริมน้ำเพราะว่างูเหลือมนี่สิอยู่ใน ที่ชุ่มชื้นนะครับมีที่ชุ่มชื้น เพิ่นอยู่จังสั้น หากินเพิ่นว่างูเหลือมนี่นะครับ ถ้าได้กิน กินเหยื่อเนาะกินเหยื่อทีหนึ่งนะครับ จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันนะครับนี่คือ เพิ่นว่านะครับเฒ่าเจ้าเฒ่าเก่าเฒ่าแก่โบราณเพิ่นว่าแต่ได้กิน อาหารครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ถ้า ไป งูเหลือมนี่ถ้าสิกินเนี่ยกินอาหารพี่น้องสิไปอยู่หม่องหันจนว่า จนกว่าว่าจะได้ นะครับกินเหยื่อจะได้เหยื่อกินเป็นอาหารจังสีไปอยู่หม่องอื่น นั่นคือความ เป็นเล่าขานกันมานะครับ เพื่องูเหลือมนี่หันบ่ได้ หัดไปอยู่ไสเพิ่นว่าเลื่อยของพี่น้องเลื่อยของเลื่อยเกาะนะภาษาท้องถิ่นบัดแถวนี้ว่าเลื่อย งูเหลือมมีเลื่อยเดือยเพียงเดือยเดือยเดือยของเดือยเกาะอยู่หม่องไหนต้องอยู่จนบ่สามารถ ได้กินเหยื่อกินอาหารจังไปนะครับนี่เป็นคือความ เฒ่าเก่าเฒ่าแก่เพิ่นเล่ามานะครับ เออ ผมก็เอามาบอกพี่น้องฟังพี่น้องกับหูก็ผมเพิ่นละนะครับนี่คือ ลำน้ำเสียวพี่น้องน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยังบ่หยุดนะครับเน้น คือว่ายังบ่หยุดยังบ่ทันถือว่าน้ำออกแจ้งยังบ่ทันถือว่าน้ำนี่ ท่วมนะครับเป็นน้ำไหลลงน้ำไหลตามลำน้ำเสียวนะครับ ไหลตามลำน้ำเสียวพี่น้องยังว่าท่านว่าเป็นน้ำออกแกงนะครับ นี่ครับนี่คือลำน้ำเสียวนะครับที่มองเห็นครับพี่น้องครับ ลำน้ำเสียว <coughs> หมอพี่น้องฟังพี่น้องกับหูหูก็ผม นะครับ แต่ว่ามาว่าเฮ็ดอีหยังมาดีว่า ครับอ่ะ เอาสู้กันฟังพี่น้องเออ บางคนลูกหลานที่เกิดมาในรุ่นนะครับคู่มือนี่นะครับบ่ตามซื้อนะครับ ผู้ละคนกับบ่หูอีหลีนะครับไม่รู้จริงๆนะครับนี่คือนี่ครับ ครับปกตินี่ผมบ่ลงน้ำแจ้งมาหลายปีเลยพี่น้อง นะครับ พอดีว่าโอ้ปวดครับ มึงกฐินพี่น้องผมบ่ลงน้ำ แจ้งมาหลายปีแล้วนี่ครับ บ่ลงเลย ครับที่เห็นอยู่ในน้ำดำๆนี่ผมบ่แน่ใจเป็นหยังพี่น้องอ่านะครับ เพิ่นจะอยู่ในน้ำ นะครับจะอยู่ใน <coughs> นะครับที่มองเห็นดำๆผมก็บ่กล้าเข้าไปพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเลื่อยนะครับ เลื่อยอยู่ตามฝั่งน้ำนะครับ นี่นะครับเรื่องที่ผมเว้า ถ่ายคลิปในวันนี้วันที่สิบตุลาสองห้าหกสามวันเสาร์ ก็เป็นวันพระ วันพระก็คือวันพระมาทำบุญพี่น้องวันศีลว่าไงวันพระวันศีลเนาะอันเดียวกันพี่น้อง มา ก็ว่าลงไปมึงเห็นไหมว่า นะครับ หนึ่งครับเรื่องจริงครับมีงูเหลือมงูเหลือมงูหลามจริงๆพี่น้องหลายตัวจริงตัวใหญ่จริง นะครับบ่ได้เว้าเล่น นะครับบ่หันบ่เลี้ยงลูกหลานนะครับเกิดมาในรุ่นอาจสิบ่ฮู้ นะครับงูเหลือมนี่ ครับ เพิ่นว่าถ้าเดือยไปของอยู่ณจุดใดๆจุดนั้นๆนะครับจะไม่ย่อมไปไสพี่น้อง จะบ่ย่อมไปไสง่ายๆ จะอยู่จนกว่าว่าจะได้กินอาหาร ซึ่งอาหารนั้นๆนี่นะครับ เป็นหยังก็ตามแต่พี่น้องเนี่ยกินสัตว์อื่นๆพี่น้องแม้แต่ กินคนกินโทษครับสุนัขกินหมูกินหมากินกันแล้วแต่พี่น้องอ่ะผู้แนวกันแล้วกัน นะครับบ่จะบอกไปหลาย ก็พวกว่ายานคือกัน นะครับนี่คือ นะครับ พี่น้องเมืองนะครับพี่น้องอ่ะ เออโอ้ ผมกับยานคือกัน นะครับ ยานคือกันพี่น้อง นี่ครับอ่า นี่กระยานคือกันพี่น้อง <coughs> ลำน้ำเสียว ครับเอา พี่น้องเน้นนะครับ <coughs> ยินว่างูเหลือมนี่นะครับ จะอยู่ในที่ชื้น จะล่อ ดักเหยื่อนะครับจับเหยื่อแล้วว่าล่อกินอาหารนี่นะครับ แต่เขาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะนอนอยู่ธรรมชาติพี่น้อง ผู้ลางคน นะครับไปสับหน่อไม้ นะครับ อยู่ข้างๆบ่ฮู้ว่าเป็นงูพี่น้องเพราะว่าเขาจะอยู่แบบ ธรรมชาติแบบเหมือนขอนไม้นะครับไม่ขยับตัวแต่ว่าถ้าเขาขยับตัวต่อเมื่อว่า เหยื่อน่ะมาอยู่ใกล้อีหลีพี่น้อง มาอยู่ใกล้ก็สิขยับตัวครั้งเดียวพี่น้องจบเลย นั่นเป็นข่าวพี่น้องหูดีนะครับ เพราะว่างูเหลือมนี่ ถ้ารัดคนประมาณไม่ถึงห้านาทีพี่น้อง หมดแรงเพราะว่า เขาจะมีพลังมากนะครับพลังมาก สามารถรัดคนแล้วก็ปล่อยน้ำ เอิ้นว่าหยังกับพี่น้องน้ำน้ำเมือกในตัวของงูเองนั่นแหละนะครับ ปล่อยออกมา ทำให้การรัด การทอบโทษนะครับบอกแล้วก็หวัดเสียวพี่น้องทอบกระดูก ที่เป็นคนหรือสัตว์ต่างๆครับ กระดูกจะหัก นะครับพี่น้องกับหูดีพี่น้อง เออ จะมีน้ำเมือกของงูเหลือมพี่น้องเขาจะปล่อยออกมาเอง โดยธรรมชาติ เขาสิหมดแห้งทันทีหรือว่าสัตว์อื่นๆจะหมดแรงทันที น้องพี่น้องมึงในคลิปในวิดีโอต่างๆนะครับสิหมดแรงทันที นะครับ หมดแรงแล้วก็คือจบ พี่น้องเนาะเอา ผมมากับขนจริงลูก อ่าครับพี่น้อง อ่านะครับผู้ยานคือกันเอา ครับ อ่า คลิปนี้ก็บ่เห็นพี่น้องอ่ะ ผมย้ำนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับผมมาจริง มีงูเหลือมงูหลามตัวใหญ่จริงนะครับ คนคนก็ว่าทำ โค่นขาพี่น้อง อ่านี่เป็นขอนไม้พี่น้องขอนไม้ถ้ามากลางคืนผมก็ย่านคือกันพี่น้อง ลักษณะคืออย่างพี่น้องผมบ่อธิบายครับน้ำแกงนะครับนี่ ครับลักษณะคืออย่างผมบ่อธิบายผมก็ย่านคือกัน ครับเนาะเอา เออ คลิปนี้ก็ขอจบลง นะครับ แต่เพียงซ้ำนี่พี่น้องเนาะอ่า ขอบคุณทุกการติดตามก็แล้วกันขอบคุณทุกการรับชมนะครับทางช่อง YouTube ทาง Facebook ต่างๆพี่น้องเอา ระมัดระวังพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ บ่อยเสียมองไปซับหน่อไม้ไปหาเห็ดตามลำน้ำเสียวแม้แต่ตามจุดต่างๆพี่น้องฝนตกนะครับ งูเหลือมพี่น้องขอมนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับกับผมเจ้าของช่องครับอ่าสมชาย หลักสนามคือเก่าพี่น้องอ่า ขอบคุณได้หลายกันละกันผมกับสิพยายาม นะครับ พยายามครับพี่น้องพยายามหาคลิปที่พี่น้องที่เรื่องจริงนะครับผมเน้นเป็นเรื่องจริงภาพจริงนะครับ ผมเอาภาพจริงที่ผม ไปพ้อไปหามาจริงๆนะครับภาพจริง นะครับ ขอบคุณและขอบคุณนะครับ พี่น้องสุขคนสุขบุสุขคนนี่นะครับอายุดีไม่แห้งคือเก่าพี่น้องอ้าว เจริญเจริญทุกคนกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม